จากเทศกาลประเพณีท้องถิ่นอันเปี่ยมไปด้วยเสน่ห์ของชาวไทยครับ สู่ความภาคภูมิใจที่เปล่งประกายในสายตาชาวโลกอย่างสง่างาม กับเทศกาลสงกรานต์ที่ไม่ใช่เพียงการเล่นน้ำแต่คือสัญลักษณ์ของความอบอุ่น รอยยิ้ม และสายใยแห่งครอบครัวครับ
From local traditions to global pride in grand and elegant styles, celebrate Thailand's most iconic festival, Songkran. The Thai New Year is not just about water fight, but a powerful symbol of family bonds, heartfelt smiles, and shared joy. This is Maha Songkran World Water Festival 2025.
ต่อเนื่องกันที่ภาพที่ 2 ครับกับครุฑครับ คือสัตว์วิเศษจากป่าหิมพานต์มีลักษณะเหมือนพญานกกึ่งมนุษย์ลำตัวกำยำน่าเกรงขามเป็นสัญลักษณ์สำคัญที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีครับ เพราะถูกใช้เป็นตราประจำแผ่นดินไทย และในสงกรานต์ปีนี้ครุฑยังได้รับบทสำคัญอีกครั้ง ในฐานะพาหนะของนางสงกรานต์นามว่าทุ่งสเทวี
This is Behold Garuda, the majestic celestial steed of Lady Thungsathewi, the Songkran goddess of this year. She arrives in a reclining posture, eyes gently closed, resting gracefully atop Garuda's back, bringing them faith, happiness, and prosperity. A powerful journey into the Thai New Year full of joy and blessings.